สวัสดีครับ เอ้ย โอ้ยรำคาญ สวัสดีครับขอต้อนรับรายการ Psy Oliver Casting and Computer Trick นะครับ อยู่กับช่วง Casting นะครับ มาต่อกับเกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ part ที่แล้ว ได้อาหารชิ้นแรกไปก็คือแอปเปิลนะครับ ยังไม่กิน เยี่ยม ต่อกับ part ที่สองนะครับ เสียงแหบๆหน่อย <coughs> พูดมา เราจะหาที่สร้างบ้านกันนะ สร้างของผม เราจะสร้างอยู่บน อยู่บนเขานะ เพราะเป็นชาวดอยไง สตีฟ เอ้ย ไม่ใช่เคโทสเป็นชาวดอยอ่ะ เคโทสมันมีศักดิ์สูงอ่ะ มันยิ่งใหญ่อ่ะ มันฆ่าเทพเจ้าไปหลายโคไปหลายองค์แล้วนะ อย่าสูงหน่อย โอ้โห เคโทส จริงๆเลย ลูกค้าหาพี่ ดูก็ต้อง มา สร้างให้มันใหญ่โต ไม่น่าเลยเคโทสเว้ย โอ้ยถ้าจะสร้างที่นี่ ก่อนอื่นนะโอ้ทุ่ง ทุ่ง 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 ทุ่งหญ้า ซอมบี้อะไรตึมแน่ครับ แบบนี้ชัวร์เลย <laughs> บ้า มันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ วิ่งกระโดดเท่ากับเร็ว ฮะ ฮะ แรงเพอกดตัว คิว อ่ะ พ่อ ดับเบิล กับ คิว มันใกล้กัน เราเห็นอะไรไหม ไก่ what the fuck ได้สัตว์เลี้ยงตัวแรกแล้ว <laughs> สองนาทีเอง ได้สัตว์เลี้ยงตัวแรกแล้ว เยี่ยม เยี่ยมไปเลย <laughs> เลยที่เยี่ยมมากๆนะ สัตว์เลี้ยงตัวแรกแล้ว โอ้โหเริ่มบ่ายแล้วนะครับ ขอเกียนนิดนึงนะไม่นิดเลย เอาชีวิตรอดแบบกวนเกียนเกียนกวนกวนนะ ก็เที่ยงอ่ะ เอาเช้าเลย เช้าเลย นี่ เช้าแต่สดใสนะ ครับกล่อง เอ้ยไม่ใช่ ครับ crafting table จะ craft กล่อง มันต้องควบคู่กันไป กดเลขเก้าก็ได้ ต้องครับ อาวุธนะ จำการของไอ้ครับ อาวุธที่ทุกคนเล่นที่เล่น Minecraft มีก็คือดาบไม้ ไอ้พวกเล่นแรกๆอะมันไม่ไม่มีใครอะที่มันมีดาบ เราเล่นเอาชีวิตรอดน่ะ ไก่ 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 ไก่อะไม่โดน ไหนใครอยู่ไหน ไก่ เยี่ยมอาหารชิ้นที่สองแล้ว นี่ผมเปลี่ยนแล้วครับใช้ไม้ตั้งโต๊ะแทน อืม ใช้ไม้ตั้งโต๊ะแทนนะ ไออะไรขาวๆอ่ะ What the fuck ไก่จ้า ไก่ เอา ไก่บักเหรอ โอ้โหไก่กากว่ะ เอ็กซ์ พี อันแรกหลายดวง นะครับ โหหิว ลืมดูคุณหลอด อยู่ในเหล็ก จะย่างเนื้อกินมันอยู่ไม่ได้ ย่างเนื้อกิน เด็กกาว อะไร ตอนไม่คราฟนี่มีเต็มเลย แต่พอคราฟไม่มีสักเม็ดอะโห อนาถอะ ทำไมชีวิตเป็นอนาถอย่างนี้เนี่ย เห็นแล้ว อืม โอ้ย ดู achievement แป๊บ ผิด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  อืม ท่านทำฟาร์ม ก็ได้แล้ว อยู่ไหนอ่ะเจอไข่อีกแล้ว เห็นอยากได้เลย ถ้าจุดจุดนี้ กินดิบๆนี่แหละ โอ้ย ไม่ไร อันนั้นก็ปล่อยมันไปนะ เออจริงด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าเราชีวิตรอดแบบเกรียนๆเสกหินมาฮ่าฮ่าฮ่า เกรียนๆนะ ไม่รู้ไม่รู้ทำมันเนียนๆนะเฮ้ย หินมาได้ยังไง มาได้ยังไง มันมาได้ยังไง เฮ้ย ต้องสิมาแล้ว โอ้ย สิวิไลจัดไอ้เหี้ย โอ้ย ฮะ โอ้โหนี่หว่า โคนี่ ที่มันให้นมมาเปล่าอ่ะ แล้วมันโคไม่มีใครตบมุกให้ ทำ เล่นเอง ตบมุกเองชีวิตอนาถ โหหง แรกชิ้นแรกแก คลิปนี้ก็จะเป็นแรกชิ้นแรก นะครับ เอ็ก พี ก็เพิ่มขึ้นตามนั้นนะ เราจะสร้างบ้านอยู่กันเถอะ สร้างบ้านอยู่กันเถอะเรา สุขใจ อยู่อย่างรู้ไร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  ไร ดูอย่างแคบๆไปก่อน เพราะว่ามันมีอีก มันมีหลายเรื่อง มันมีหลายเรื่องที่ต้องใช้ เอาว่าแคบๆพอ กี่นาที แปดนาที ถ้ามันตัด โง่ โอ้ไม่มีอะไรนะครับก็ได้แร่ชิ้นแรกไปแล้วนะครับก็ สวัสดีครับ